บรรลัย Adventure ครับ วันนี้เราอยู่ที่เบอร์รี่เฮดโกโคด
เราจะพามาที่ร้านอาหารไทยครับ I am Thai วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่พินครับ เจ้าของร้านจากอดีตเด็กเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกครับไปอยู่ Australia มีครอบครัวมีลูกที่นี่มาดูการใช้ชีวิตการทำงานของพี่พินว่าจะเป็นยังไงครับ
ไปดูกันครับ
แต่ตอนนี้เขาก็อยู่ร้านแอมไทยเนาะพี่พินก็เป็นหุ้นส่วน
อืม ถ้าบ่มีพี่อำนาจพี่ก็บ่มีร้านแม่นบ่
อ่าว่าว่าเป็นหุ้นส่วน
อืม
มาที่นี่อยากสิถามย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเฮาอยู่ไทยครับ
อืม พื้นเพนะเป็นคนมาจากลูกชาวนาที่ยากจนคักๆกัน
ก็คือพ่อแม่อาชีพทำนาอย่างเดียวเลย
อืมอืม
รายได้
เป็นคนเป็นคนจังหวัด
กาฬสินธุ์จ้ะ
อำเภอใดครับ
อ่าอำเภอสมเด็จจ้ะ
ผมหนองกรุงศรี
ผมลูกครึ่งครับผมพ่ออุดรแม่หนองคายครับผม
โอเค อืม
ตอนเด็กหน่อยนี่เฮ็ดหยังไงครับ
โอ้ยเห็นไร่เห็นนาเลี้ยงควายตั้งแต่จำความได้ละไปอ่ะตีสองตีสามสมัยตะกี้มันต้องเดินทางลัดเลาะกันดารนะคะมันบ่บอกถึงสามสิบปีที่แล้วบ่สามสิบปีที่แล้วอีหลีแบบว่าโอ้เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเลี้ยงควายหลังจันทร์ฮอดศุกร์ก็ต้องไปเรียน
แม่นครับแม่นแม่น
ครับผม
หนังสือรองเท้าก็บ่มีใส่ตอนเที่ยงเลิกเรียนก็ต้องย่างกลับบ้านมากินข้าวอ่ะอาหารเก่าตอนเช้าที่พ่อแม่กินแล้วอืม
อื ม เราไปที่นี่การการศึกษานะครับผมการศึกษา
จบจบแค่ป หกจ้ะพ่อพ่อจบป หกก็มีนาอยู่กรุงเทพหาคนไปขัดรองเท้าแต่งรองเท้ารับเหมาเฮ็ดรองเท้าไปซอยขัดรองเท้าแบบว่าเขากองก่อนสิส่งร้านค้าเขาจังซี่นะตอนนั้นได้เงินเดือนเดือนละหกร้อยบาทก็อยู่ได้เพราะว่าอยู่นำน้านอนกินอยู่นำเพิ่นหมดทุกอย่างที่ตัดรองเท้าตั้งแต่ตัดเย็บจังซี่เขาสิได้เป็นคู่คู่ละสิบบาทสร้างผู้ลางคนเขาได้
อื ม
สองพัน สามพัน เฮาก็คิดว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิได้คือเขาเวลาว่างบ่มีรองเท้าแต่งเฮาสิมีหยังให้ซอยบ่เหมือนกับว่าตัดนั่นตัดนี่ซอยเขาเจ้าเป็นสร้างก็เจ้าได้เงินหลายก็ไปเรียนไปฝึกนำเพิ่นจนมื้อนึงเฮาเป็นสร้างอาทิตย์หนึ่งพันกว่า
อืม อืม
สองพัน กว่าบาทจากเดือนละหกร้อย
โอ้โห
เฮาก็ดีใจแต่ว่างานรองเท้านี่มันก็เป็นอีหยังที่หนักแบบว่าเฮาอยากได้เงินหลายมันเป็นงานเหมาเฮาก็เฮ็ดจนดึกดื่นหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง
ตอนนั้นอยู่กรุงเทพอยู่แถวใดครับผม
อ่าอยู่บางกอกน้อยบ่ไกลจากศิริราชเท่าใดอ่าจากพานนกอ่ะบ่ไกลเอาว่าจนจนเฮ็ดรองเท้ามาจนแบบคิดว่าเออบ่ไหวแล้วอ่ะมันงานหนักแหละอายุเฮาก็เพิ่มขึ้นหลายเรื่อยๆเพราะว่าบ่ไหวแล้วถ้าแม่นเฒ่ามาเฮาสิมาเฮ็ดรองเท้าบ่ได้ก็เริ่มอ่านอวยล่ะเฮ็ดอีหยังดีวะก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวมันก่อนสิมามีไอเดียเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่ไไปซื้อเสื้อผ้ามาขายตลาดนัดก่อน
อืม
ครับผม
ไงเจ้าของเว้าบ่เก่งการขายของมันต้องเว้าเก่งต้องหยังแม่นบ่
เห็นเงินบ่มาเนี่ย
มันสิเก่งหั้นแหล้วครับเหลือเงินก้อนสุดท้ายหกพันกว่า
อ๋อเพราะว่าเราเว้าบ่เป็น
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็บ่ได้มีความรู้ไอเดียอิหยังเลยคือไปหาซื้อหนังสือมาเบิ่งวิธีทำก๋วยเตี๋ยว
ตอนนั้นมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ครับที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ก้อนสุดท้ายหกพันกว่าบาท
หกพันกว่าบาท
จากการที่ทำงานเฮ็ดรองเท้ามา
ก็ส่งให้พ่อแม่ตลอดก็
อ๋อส่งให้พ่อแม่ตลอดนำ
อืมที่แรกเฮ็ดให้หมู่ให้ญาติชิมก่อนใกล้ๆแถวนั้นเขาว่าโอเคผ่าน
อ๋อ
ครับผม
ขายได้
ถ่ายเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเราเปิดเปิดอยู่หม่องใดของกรุงเทพครับผม
อ๋ออยู่ซอยวัดดงจรัญสนิทวงศ์อ่ะ
อยู่
อืมจรัญสนิทวงศ์
จรัญสนิทวงศ์
จรัญสนิทวงศ์
ครับผม
ยี่สิบแปดอืม
ย้อนไปยุคนั้นเพื่อไผเคยเจอพี่พินเคยได้กินฝีมือพี่พินนี่แหละครับคนนี้แหละครับ
นี่แหละครับ คนนี่แหละครับ
ซุมื้อนี้มาอยู่ Australia แล้วครับผม
เออยังติดต่อกันอยู่เพราะว่ามันคือคล้ายๆแบบว่าคนในหมู่บ้านส่วนมากมันมีแต่คนอีสานติดต่อกันตลอดเวลากลับก็ไปเยี่ยมเพิ่นตลอดในซอยนั้นน่ะ
เนาะ แม่นครับ ระหว่างชีวิตที่ว่าเขามาอยู่กรุงเทพนี่มีความรักบ่
บ่เคยมีเป็นคนเลือกมากเข้ามาแต่ว่าก็สิตัดบ่มักบ่นั่นแล้วสิบ่ให้ความหวังเขาสิตัดซุมขายซุมขับรถตุกๆๆพอแต่รู้ว่าเขาสิมาจีบเวลาเขามาแม่ค้างั้นเนี่ยเอาเส้นหยัง
เออเออ เออ
เลือกมากจนว่าขึ้นคานน่ะไปจนแบบว่าอีกอย่าง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้สามสิบแล้ว
สามสิบแล้วนะครับ
มาพ้อแฟนนี่แฟนนี่สามสิบสองเอ่อเวลาเบิ่งละครเบิ่งทีวีโอ้ยลูกครึ่งมันน่ารักเบิ่งซั่นเฮ็ดจั่งใดว่ากูจั่งได้ผัวฝรั่ง
อ๋อ
ดิกชันนารีนี่สิมีตลอดสิเปิดแปลเปิดหยังอ่านผิดอ่านถูกอ่านไปสิหาเองหมดว่าเพราะว่าพ่อแม่นี่บ่มีหยังให้เลย
นี่ เออ ครับครับมื้อที่เรามีความรักมันเป็นมื้อใดช่วงใดของเราที่ว่าเราได้มี
คล้ายๆว่ามีช้อยมาช้อยเดียวก็คุบเอาเลยมีโอกาสมาอันเดียวที่แรกก็คิดว่าอ่ะไปตายเอาดาบหน้าผู้ลางคนผู้ลางคนก็ถามว่ามึงคือกล้าไปมึงบ่ย้านติจั่งซั้นจั่งซี้
ครับผม ครับผม บัดที่นี่เป็นยังไงคือได้มาเจอกับแฟนอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับผม
สิท้าวความไปก่อนตอนเปิดร้านอาหารเพราะว่าสิมีพี่ยันเพิ่นว่างเพิ่นก็สิหอบหนังสอกหนังสือมากินมาเล่นอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮาเพิ่นก็สิคุยว่าเพิ่นมีเพื่อนฝรั่งคนนั้นคนนี้ไอ้นี่ก็โอ๊ยพี่ยันติดต่อให้หนูหน่อยสิเองก็เอารูปเองมาสิก็เลยเอารูปให้พี่ยันไปพี่ยันก็ส่งมาให้แฟนเนี่ยคนเนี่ย
อืม นี่
เป็นปีเพิ่นก็บ่เคยตอบนะ
จนเขากลับไปเที่ยวไทย
นั่นล่ะ ไปเที่ยวไทยพี่ยันก็เลยว่าเอ้ยเองอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไอ้พินไหมวะนู่นนี้
เออ
ครับผม
แกก็บอกเออไปสิไปสิขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนพอดีกำลังล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวมาต้มมาตั้ง
อืมเขาก็มาเห็นสภาพนั้นเลยผู้บ่าวมาเห็นสภาพกำลังล้างหม้อเลยพอได้ไปเจอกันแล้วเป็นจั่งใดนะ
เออก็มาเห็น มา เจอกันแล้วเจอกันเพิ่นก็ชวนไปกินข้าวก็ไปนำกินไปกินข้าวนำเพิ่นเที่ยนึงก็แค่นั้นเพิ่นก็ไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยวหยังเพิ่นไปจนกว่าเอ่อเพิ่นกลับ
อืม
Australia เพิ่นก็เลยโทรมาหาหมู่เพิ่นพี่ยันก็เลยให้เว้านำเพิ่นก็ถามว่า พิน you อยากไป Australia ไหมก็บอกเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่านี่ฟังบ่รู้เรื่องแนวรู้แต่ว่าไป
ครับผม
Australia
อืมอืมอืม
โอเค
โอเคไหมครับ
เออ
ไปเปิดอีเมลพี่ยันก็ตั้งชื่ออีเมลให้
สมัยตะกี้
เพราะทางสมัยแต่กี้นี่ถ้าสิติดต่อกันกับฝรั่งนี่ส่วนหลายเขาสิใช้อีเมลเนาะ
อืม
ส่งอีเมลกันครับ
อืม
เออ
ผม
อ่า
แล้วยังยังบ่ทันมีแอปแชทแอปหยังคือซุมื้อนี้เนาะ
ยังบ่มี Facebook ยังบ่มี ไลน์ ยังบ่มีหยังซุ
แม่นครับ
บ่มีหยัง
มื้อนี้นะครับ
แม่น
ก็ตอบก็หยังไปบัดนี้ เพิ่นก็เลย โอเค เพิ่นจองตั๋วให้เลยเดะโอเคว่าไปตายเอาดาบหน้าเป็นหยังก็ช่าง
ขอตายดาบหนาขอแค่
เออ
อืม
ได้ไปก่อน
จบแค่ ป.หก ล่ะค่ะเราบ่มาทางนี้เราสิมาทางใดแม่นบ่อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นคิดแค่ว่าอยากมาเมืองนอกอยากมาเฮ็ดงานใน
ครับ อืมอืมอืม สามสิบต้นต้นเนาะ
สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองครั้งแรกที่
อืม
โอ้
เหยียบ Australia แม่นบ่ครับอืม
อืมสามสิบสองสาม
เว้าถึงตอนมาอยู่ Australia แล้วบัดทีนี้
เหตุการณ์ให้งานอิหยังมาแหน่คือสิได้มาเป็นถึงเปิดร้านอาหารของ
อืม
Australia มีความรู้เรื่องร้านอาหารบ่หรืออิหยัง
อืม บ่เลยเฮ็ดเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นกว่าสิผ่านมาฮอดมื้อนี้ได้มันก็แบบว่าถ้าน้ำตามันต่อกันเป็นถนนน่ะ ถึงบ้านเราเลยอะกว่าสิผ่านมาตรงนี้เออ
จาก Australia น่ะบ่ครับเอ่
มันบ่ได้ง่ายๆ
อ
เพราะว่าเราอีกอย่างหนึ่งเราเว้าภาษาก็บ่ได้การสื่อสารกับแฟนเราตอนมาแรกๆก็บ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่าเลี้ยงลูกตอนมาอยู่แบบถาวรเลยอะ
อ๋อก็ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้มีลูกนำกันสองคน
อืม อืม ตอนนี้สิบหกกับสิบสี่อืม
ตอนนี้มีสิบหกกับสิบสี่
แล้วก็แฟนคนนี้กับแฟนคนแรกเลยตอนมาครั้งแรกนะไผให้เฮ็ดงานหยังก็เอา อยู่เมืองนอกส่วนมากก็มีแต่ร้านอาหารเนาะ
ต้องถามก่อนว่ามาเหยียบ Australia ปีที่เท่าไหร่ครับผม
หยังมา holiday ก่อนเนาะสามเดือน
ครับผม
มารอบแรกบ่ทันได้มาอยู่เลยเนาะเพอเรื่องวีซ่าเฮาเฮามาแค่ว่ามา holiday ซื่อๆมาท่องเที่ยว
บ่มา holiday อืม holiday ปีนั้นมา holiday สองรอบคล้ายๆว่ามาตอนเดือนกุมภาแล้วกลับเมษาแล้วมาอีกเทื่อหนึ่งปลายปีคริสต์มาสประมาณปี ปียี่สี่ยี่ห้าบ่มาเที่ยว ตอนมาเที่ยวรอบสองก็คือท้องกลับไป
ไปฮู้โตอยู่ไทยหรือจั่งใด
ฮู้อยู่นี่แหล้ว
มา holiday ปุ๊บ
กลับไปอยู่จนเฮาคลอด
อ๋อ
ตอนคลอดน่ะเราไปครบกำหนดกลับเพิ่นก็กลับแล้วเพิ่นกลับไปอีกเที่ยหนึ่งตอนลูกสี่เดือนต้องรอให้ลูกหกเดือนก่อนจั่งสิมานะ
ครับผม ครับผม เราเราตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดวีซ่าให้หรือยังครับ
อ่า นี่ก็คือเฮ็ดกันกับแฟนเลยเฮ็ดแบบว่า
ก็คือเป็นเป็นวีซ่าติดตาม
วีซ่านี่นะเออติดตามแฟนคือแบบว่าวีซ่า
ติดตามแฟนเลยครับ
อืม
แต่งงานน่ะ
อืม
Immigration โทรมารอบล่าสุด อ่า อยากได้ใบตำรวจไทยจั่งซี้นะก็อืม
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คือใบเช็คประวัติอาชญากรรมทุก
ติดแบล็คลิสต์อะไรหรือเปล่า
ทุกรูปแบบของประเทศขั้นประวัติเขาขาวสะอาดเขาก็สิออกให้ขาวสะอาด
หลังจากเฮาวิ่งเต้นหาที่ปรึกษาหาอหย่างเรื่องวีซ่าเป็นจั่งใดแหน่ครับชีวิตตั้งแต่ได้มาเริ่ม
อืม ก็แรกแรกก็ดุ้มๆดอนๆเนาะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ ลำบาก ลูกคนแรกก็นี่แหล้วมื้อๆบ่เฮ็ดหยังก็เข็นลูก ย่างกับแฟนตามทะเลตามหยังเขาก็สิว่าอ้าวก็สิเห็นว่าโอ้คือจั่งพวก
อืม
homeless คนจนบ่มีหยังเพราะว่าแฟนก็เป็นคนง่ายๆเพราะว่า
อื มเป็น smart heart
ต้องต้องบอก
เขาก็
อ่า
ต้องบอกก่อนนะครับ
อืม
smart heart
homeless homeless นี่ก็คือคนไร้บ้านคนบ่มีบ้านนะ
คนไร้บ้าน
อืม
ครับผม
ครับ
บ้านเฮาก็สิมองแฟนเฮาแบบว่าประมาณว่าฝรั่งขี้นกอ่าคนไทยบางคนเนาะบ่ได้เว้าเหมารวมเพราะว่าส่วนมากสิมองภายนอก
เข้าใจครับแมนแมน แมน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 
มองมองภายนอก
มองคนที่ภายนอก
อืมอย่างเช่นอ้าวบางคนเขาเห็นเราอย่างนั้นอืมเขาไม่อยากอยากจะคุยกับเราแล้วไม่อืมไม่น่า
ครับ ไม่อยากจะคุยด้วยไม่อยากจะรู้จักเลย
บ่อยากสุงสิง
เออ เออ
ขนาดรู้ว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
อืมไม่ไม่อืมไม่ไม่เอออีกอย่างหนึ่งพี่เป็นคนจั่งซี้มาตั้งแต่ใดบ่เป็นคนมักแต่งตัวบ่เป็นน่ะนะ
แต่ไม่อยากทักทายไม่อยากคุยนะ ครับ
ครับผม
ครับครับ
แฟนก็ง่ายๆเจ้าของก็ง่ายๆ
ครับ ครับ
มาอยู่นี่ได้จักเดือนครับผมก่อนสิเริ่มเฮ็ดงาน
แต่ว่าจักเดือนเถาะเป็นปีเป็นปีซะ
ปี
อ
เถาะว่าเป็นปีเป็นปีถ้าบ่อดทน
ื ม ครับ แม่นะ
ก็คือสิบ่มีมื้อนี้คติประจำใจเจ้าของนะก็สิแบบว่าคิดดีทำดีต้องได้ดีแล้วก็ขยันอดทน
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้บ่แม่นว่าอ้อรับสมัครพนักงานนี่เธอเฮ็ดหน้านี้นี่เธอหน้าที่ล้างจานนะสิล้างแต่จานอย่างเดียวบ่แม่นอืม
ก็คือถ้าเราเข้าไปทำงานเราก็สิพยายามศึกษาเรียนรู้งานอื่นๆนำ
อืมอืม แม่นคือว่าร้านพี่โกมันเป็นร้านน้อยๆเราไปเฮ็ดส่วนมากมันก็สิมีแต่นักเรียนมาเฮ็ดเนาะเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็นั่นก็นี่เราก็เป็นตัวตัวเสริมตัวเสียบไปไปมาก็ได้กลายเป็นตัวหลักเราได้เออได้เรียนรู้
อืม อืม ตัวหลัก อืม เราเปิดโอกาสให้เราได้ลองฝีมือ
ก็
อืม
เรา
ก็คือตอนแรกล้างจานปุ๊บเสร็จนี่อ่าหลังๆมาอยู่มาได้ประมาณจักเดือนครับเพิ่นขอปล่อยให้เฮ็ด
ก็ก็บ่โดนนะเพราะว่าคนที่เขาเฮ็ดอยู่หั้นเขาเขาสิย้ายไปอยู่ซิดนีย์เขาก็เลย
อ๋อก็คือโอกาสมาพอดี
อืม
เออมาพอดีเขาก็เลยปล่อยให้เราผัดเขาก็บอกว่านี่นะใส่นั่นใส่นี่ก็เอารสที่พี่มักนั่นล่ะช่วงตอนกลางวันช่วงหนึ่งที่เฮ็ดกับพี่โกกอะแฟนก็สิพาลูกไปเล่นทะลงทะเลวนมาหาแม่อยู่ร้านลางเที่ยไปเปิดให้นมลูกกินนั่งอยู่ข้างหลัง
โอกาสมาพอดี อืม ตอนช่วงเปิดร้าน
อืม
แล้วก็ร้านยังไปบ่ได้ยังขายบ่ดีปานใดตอนนั้น
อืมกับกับไปแบบว่าค่าแรงเจ้าของบ่ต้องเอาเลยพี่อำนาจแล้วก็มีจอบหนึ่งอีกอยู่ตอนเช้าเพราะว่าจังพี่นี่ต้องมาอยู่ร้านตลอดเพราะว่าเราต้องมาเตรียมของแล้วก็เปิดร้านให้คนรู้จักอาหารเรานำค่อยๆไป
อืม อืมพอเงินทั้งหมดเราก็เอามาลงตรงนี้แล้ว
ครับผม
ลงตรงนี้
งานเราก็บ่สามารถปลีกตัวไปทางใดแล้ว
โอ้ย บ่บ่ได้ตอนนั้นน่ะเงินในบัญชีเกลี้ยงตับ
แล้วตอนนั้นก็ร้านก็ยังไม่บูมด้วย
ไม่บูมไม่อะไร
อืมอืม
โอ้เปิดมาปีหนึ่งจนบ่ไหวแล้วอ่ะต้องต้องเอา Uber
อ่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือช่วงมา Uber
มาเอา Uber
เล่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพร้อมแม่นบ่ครับผม
ก่อนโควิดจักหน่อยเพราะเฮา Uber แบบว่ามันก็มีลูกค้าหลากหลายแบบว่ามันไปไกลอ่ะ Uber มันไปไกลล่ะ
ครับผม
เนาะ
สมัยนี้บ่ล่ะคนขี้คร้านออกนอกบ้านสั่งออนไลน์
แม่นครับ แต่ว่าถ้าเราสิคิดแค่ผลกำไรแค่ยอดมันนี่คือเราก็เสียดายเนาะเพราะ Uber มันก็หักเราไปหลายเติบ
อืม หากหลายแต่ว่าเฮาพี่สิคิดแบบนี้เฮาขายแบบของส่งหรือสิขายแบบปลีกเฮาเอาหน่อยแต่ว่าเฮาเอาจำนวนหลายกำไรห้าบาทจังซี้แต่ว่าเขามาเป็นร้อยเป็นพันเฮาก็ได้หลายเอาถ้า
อืม
ครับผม
เฮาคิดสิบบาทแต่ว่าคนมันมาแค่หลักสิบ
ครับ
มันก็บ่ได้
น้ำค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับผ
thank
ขอบคุณ
ม
you จ้า
มากครับนี่พี่กี้นะครับผมเป็น manager เจ้าของร้าน
นี่พี่กี้ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเบอร์รี่นี่เป็นเมืองที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม
อืม อืม
อำเภอหรือตำบลเบอร์รี่เฮดนี่แหละครับมันก็เป็นหม่องโซนที่ว่านัก
เอออืม แหล่งท่อง
เขามาเล่นเล่น
ท่องเที่ยวหลาย
เที่ยว
เซิร์ฟน้ำแน่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดร้านตั้งแต่แรกก็มีคู่แข่งหลายอยู่แล้วนะครับทางร้านไทยร้านร้านต่างชาติก็มีในย่านนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม อืม อืมจนมาช่วงโควิดเขาบ่ให้คนออกนอกบ้าน
อ
ครับผม
แม่นืมีแต่คนสั่งออนนอกออนไลน์แบบว่า
ม ถูกช่วงเลยพอดีเลย
ถูกช่วงเลยมันมาครับ
อืมบูมแบบเอา
รับเอาไว้เลย
เอาบ่ทันอ่ะแม่น
เคยเคยมีแบบปฏิเสธเขาไปมีมี
มีต้องไปปิด Uber
ต้องไปปิด Uber
ก็ถือว่าบูมขึ้นมาเลยเปลี่ยนเลย
บูมขึ้นมา ช่วงนี้นะ weekend นะ weekend ศุกร์เสาร์อาทิตย์จังซี่เคยขึ้นไปแต่หกเจ็ดพันเหรียญ
ต่อมือมันมาครับเนี่ย
มันแต่ว่ามันสิบ่ได้ตลอดมันเป็นบางช่วงอาจสิยุ่ง
หกเจ็ดพันเหรียญนะครับลองคูณเป็นเงินบาทเท่านะครับ
แต่ว่า แต่ว่าท่านไหนท่านไหนหาภาษีนะ
ร้านนี้ผมเคยมาเป็นพนักงานให้เพิ่นนะครับก็คือ
เออ
ครับ
แบบว่า
อืม
ผมเข้างานตั้งแต่สี่โมงครึ่งผมก็คือเฮ็ดตำแหน่งผัดนะครับผมก็คือคนผัดร้านเพิ่นสิเปิดสี่ชั่วโมงปิดสองทุ่มครึ่ง
อืม อืม
ก็คือผัดแต่สี่โมงครึ่งฮอดสองทุ่มครึ่งครับผัดจนทำเปียกเลยครับผม <laughs> จนแบบว่าพี่ผมไม่อยากไม่งานแล้วครับผม แต่ก็ต้องอยูนต้องกันซอยกันไปครับผม
อืมอืม
กระถาลูกเล่าใหญ่ก่อนล่ะครับเนาะ
อืม
หมดแล้ว อันนี้อันนี้วางแผนหมดเลย
ที่นี่ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่พินแล้วเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งบรรยากาศในร้านเนาะการทำงาน
อืม
แม่
ว่าร้านไทยครัวไทยเฮาเขา service แบบใด
ครับผม
เดี๋ยวสิพาไปรู้จัก head chef ใหญ่แล้วก็พาไปรู้จักลูกสาวของพี่พินนำ
อืม อืม
คนสวย ของร้านนายแอมไทยอ้าวมีผัวแล้วเหรอ
มียังครับ
ยังไม่มียังไม่มีผัวจะมีแต่รั้ว
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ ไม่ไม่มีค่ะ
คนนี้เขาเสน่ห์แรงที่สุดในร้านนะหนุ่มๆแจกเบอร์เพียบนะ
หุ่นเหรอ สายฝอครับนี่นี่
อืมเนี่ย
ใช่
สายฝอ
สายฝอเลยเนี่ย
สายฝอจริงๆ
จากที่เขาทำอะไรไม่เป็นดูเห็นไหมมาอยู่ร้านอาหารตอนนี้ดูสิ
ใช่ครับ
ฝีมือมากเนี่ยห่อกะหรี่พับเนี่ย
แต่กว่าจะทำเป็นก็โดนด่าไปเยอะครับ
อืม อืมนี่ช่วงเบรกก็อย่างเงี้ยนั่งห่อเล่นแล้วก็ดูละครไทยไปค่ะมือขวานะนี่มือขวา
สวยกว่าเขาก็โดนเขาเขี่ยออกหมดทุกคนนะครับ
ไม่ต้องมาทำงานแล้ว มึงทำนั่นทำนี่ไม่ดีเลยรายงานอย่างเดียวต้องทำมันสวยกว่า
The stars here. Queen here.
What's your name?
Palin.
You working here? Can you speak Thai? พูดไทยได้ไหม
นิดหน่อย
Can you say something?
อันนี้ลูกสาวหลาครับ
คนเล็กอืม
คนเล็กครับ เชลซี
อืม อืม
Hi.
What's your name?
Amelia.
ซอสสูตรพิเศษ สูตรลับเฉพาะตัว กว่าสิได้สูตรนี้ก็ลองใส่หลายอย่างหลายอย่างมาแต่ว่าถ่ายทอดให้น้องชายไปแล้วเด้อนี่สูตรลับเฉพาะตัวจนนี้น้องชายก็ไปเปิดร้านอาหารอีกร้าน
ขายดีขายดีนะครับสูตรนี้ครับเนี่ย
อืมถ่ายทอดให้ทุกอย่างจ้ะ
อืม เทน้ำเททาเทลงทะเลน้ำบุญละครับสูตรนี้
อืม ก็เจ้าเพิ่งสั่งครั้งแรกก็เจ้าโทรกลับมาพี่อำนาจนึกว่าเขาสิว่าหยังแล้วเขาบอกว่า ฉันบ่เคยกินอาหารที่อร่อยอย่างนี้มาก่อน
โอ้โหสุดยอด
absolutely yummy เพิ่นว่า
อ่า
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดรสเข้มข้นจนเกินไปแล้วก็บ่ได้ว่าจืดชืดหวานจ๋อยอย่างเงี้ยนะแบบว่าไทยกินได้ฝรั่งกินดีประมาณนี้นะจ๊ะ
อืมอันนี้ก็คือสูตรนี้ก็เฮ็ดมือละเท่าไหร่ครับ
อ๋อหมอนี่ได้สองมื้อจ้ะเพราะว่าผู้ลางคนก็ผัดจนมื้อนี้ล่ะผัดสองคนน่ะอะ
พัดจนทำเปียกหมดเลยที่ครับ
เออผู้ลางคนก็จนว่า พอหรือยังพี่อำนาจ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ
นี่ก็คืออ่าเชฟใหญ่นะครับผมเป็นเชฟของร้านนี้นะครับผมตำแหน่งอีกอย่างเนาะครับไอ้
ตำแหน่ง ตำแหน่งงมเศร้า
เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับผมนี่
ตังอย่างเดียว
ตั้งอย่างเดียว
สวัสดีครับผม
ชื่ออย่างนอกครับนี่
ฮาร่าครับฮาร่า
นี่ครับถึงเวลาทำงานแล้วครับ
ถึงเวลาทำงานสตาร์ทงานแล้ว
<laughs> คนสวยคนนั้นชื่ออะไรฮะ
คิมมี่ค่ะทีม คิมมี่
นี่นะครับ เป็นเวลาที่พี่พิษเราเริ่มเฮ็ดงานแล้ว ทุกคนเริ่มเฮ็ดงานแล้ว
ช่วง สี่โมงครึ่งก็คือสตาร์ท
Cashew nut chicken ครับ
head chef ใหญ่นี่เป็นคนบ้านใดก่อนครับ
มุกดาหารครับ คนอีสานบ้านเฮา
โอ้ คนมุกดาหารนะครับอำเภอหยังครับอำเภอหยัง
แม่นแม่น อำเภอนิคมคำสร้อยบ้านเดียวกันกับม่วนซีดตัว
คุณน่ะ
รู้จักม่วนซีดบ่
เออบ้านเดียวมนต์สิทธิ์คำสอยเลยครับ
เอ้ยม่วนซีดคำสร้อย
มีแต่คนบ้านเฮาหั่นแหละ
แม่น
อ้ายเล่ากับเป็น head chef ครับมาทานครับ
มาทานครับมา
อ้ายเล่ากับสู่คักครับพี่น้องเนาะครับอยู่นี่ก็ได้
เอออยู่กัน แบบ
ครอบครัวครอบครัว
คนอีสานบ้านเฮาเนาะ
อยู่กันแบบพี่น้องอืม
นี่นี่ก็คือลูกลูกสาวพี่พินคนที่สองนะครับ
อ่ะ
เชลซี
นี่
หรือเปล่า
กำลังน่ารัก
Yeah.
นี่
เลย
น่ารักครับผมสวยสวยสวยกว่าพี่
แม่โหดป่ะแม่ดุไหม
Huh?
แม่ดุไหม
Michael Jai.
ทำงานตั้งแต่สิบสาม
Oh, three years.
ตั้งตั้งแต่แม่ให้ค่าแรงวันละยี่สิบดอลต้องมาเรียนรู้ตอนอายุยังหน่อยนะเขามาเบิ่งแบบว่าการทำงานในครัวมันเป็นจังไดอีหยังจังซี่นะ
แม่นครับ เด็กล้างจาน What's your position?
<laughs> Waitress. Yeah.
Waitress. Also dishwasher.
Hey.
<laughs>
<laughs> I'm also C E O.
Oh yeah.
When I turn eighteen.
What you think, Chelsea?
How long have you been working here?
Um, uh, I think for two years.
Two years?
Yeah.
You like to work in the kitchen or outside?
Outside.
Outside.
Yeah.
Okay.
It has aircon.
คุณแม่พาลูกสาวมานำบ่ครับมื้อนี้คุณแม่
พาลูกสาวมาเอ่อเสิร์ฟ
<laughs> แม่จุ๋มนี่กับลูกสาวงามเลยครับนี่
แต่อยากอยากได้ผู้ใดไปเลือกเอาไป
ลูกสาวสามคน
เจสสิก้าแจสมินอ่าแม่คนสารคาม
แม่คนสารคามนะครับแม่จุ๋ม
เออมีแต่คนสวยๆเด้อจ้า
แม่จุ๋มสารคามนะครับผมก็จองไว้ก็ได้แต่จองนะครับ
เออได้ได้จอง
<laughs>
Michael, I'll see you in about twenty or twenty-five minutes, yeah? Okay, thank, thank you, bye.
นี่แหละครับอยู่กับพี่พิน ต้องอดทนครับ
ต้องอดทนมากเลยเนี่ย
เออ
โอ๊ยอะไรวะ
ขัวกราบครับผมขัวลาบ ไอ้สร้างลาบเพชรจังไหนเอาพี่บักข้าวขาวขัวขอแป้งใส่ใส่แล้วก็ค้นเบิง
มื้อนี้วันอังคารเนาะกับโมเมนต์ weekend จ้ะ ประมาณนี้ล่ะถ้าว่ายุ่งก็ยุ่งค่ะอีหลีกันน่ะ
ครับผม
แล่นขาควิดคือกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วง holiday แล้วนักท่องเที่ยวมา
งานครับ
เออเว้ยของนาว
อ่ะ
เอาที่
ลาบไก่
นี่เป็น cold room ครับ ห้องเย็น
ของเราก็จะเตรียมไว้
ไว้เก็บของสด
ของเครื่องลาบอะไรเราก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมไม่งั้น
นี่
มันไม่ได้ทุกอย่างต้อง
น้ำบักนาวนี่ก็บีบไว้เลยนะครับ
บีบไว้พี่เขาครัวทำเอง
นี่
Basil vegetable
เอามาทานครับ
อืม
นี่ไง
แซ่บจ้ะ
ในมะกอกแล้ว
ข้าวคั่วก็คั่วเองข้าวคั่วนี่ก็สิใส่ ตะไคร้ข่า ใบมะกรูด
อืม
Hey, C E O!
You again.
Yeah.
C E O.
Yeah.
What C E O doing in the shop?
I help because
Help what?
my workers work so hard that I'm here for them.
ได้ซีอีโอเลยเหรอ
Yeah.
Just spending hard.
Yeah.
Do nothing.
Double hard. <laughs>
แม่ภาษาไทยก็บ่ดีลาวก็บ่ดีอังกฤษก็บ่ดีคือได้ภาษาอีกอันหนึงต่างดาวเพราะว่า mix ร่วมกันได้หมดนะ
อีสานไทยอีสาน
Yeah, Isan แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่
And what else?
Um, I don't know.
เบิ่งครับหมากเล่าด้วยครับ
อืม
นี่ ตะกี้ก็ยุ่นนี่ครับเปียกยุ่นนี่แล้วครับ
ผัดกะเพราครับผม
เออ เฮ็ดให้น้องให้นุ่งกินแล้วครับ
อันนี้เราไข่ดาวไม่ไข่เล่น
ส้มตำอุดรนะมันแสบเนี่ย
เออส่งตามอุดร
อยากลองจังเลย
เออนั่นนั่นนั่น
ลองไหมจ๊ะ
รอแล้วกันได้ดีสองคนนี่
เออเอาไปดิติดเร็วกับบังไฟเด้อที่บอกให้
เออ โอ้โห สุดยอดเลยเลยครับลีลาเลยครับโอ้โห
ทอดไข่ครับผมทอดไข่ไข่ดาว
โรตีสิบใบครับ
ตำยังครับเนี่ย
ตำบักหุ่งครับผมยังได้กินครับตำอย่างอื่นไม่ได้กินเลย
ตับอย่างอื่นไปอิ่มบ่
เออตำอย่างอื่นไม่อิ่มเลย
เออไปอิ่มอย่างอื่นหมา
ปลาแดกครับจากบ้านเขาล่ะครับ
เอามาอีทครับผม อีสานบ้านสวบ
แดกของไออีทครับ นี่ ของไอ้ใหม่ครับผม
อ่าไอ้ใหม่นี่พี่น้องทั้งผัวเนี่ยที่บอกให้
เออ รู้จักกันดี
เออ
บางมือใดเราก็มาเล่นอยู่บีดเบนอยู่ครับ
เออเอาเสียวพอประมาณว่า
แม่นครับแต่อย่าไปถามเราเด้อเราสิบ่หูจัก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอย่าลืมนะ
แม่นครับ อืมแซ่บเผยครับ
ปกติมันอยู่ออดนี่สิกินอาหารนี่ยังเป็นหลักครับผม
ตื่นมากอะครัวซองแฮมชีส
อืม
scrambled egg ไปยังสั่นละครับ
ที่ที่บอกมาเนี่ยไม่ได้กินมันบ่
ไม่ได้กินครับไม่ได้กินฝรั่งเอากินครับแล้วนั่น
แต่ส่วนมากผมจะกินเบอร์เกอร์พวกซีดพวกหยังหมดนะ
ปา
ผมเกิดอยู่ลอนดอนนั่นน่ะดอนบักขามครับผม
ของเฮากับคาบแรกกับพุ่นละครับซวยพุ่นละครับ
ชีวิตต่างดาวเนาะ
เฮือนครับชีวิตต่างดาว
อันอัน ละอันบ่ต่างจากอันพม่ามาอยู่บ้านเฮาแม่นบ่ครับ
แม่นครับบ่ต่างเลยผมเคยเว่ากับคนงานพม่าครับเดี๋ยวผมจะไปออสเนี่ยพี่เดี๋ยวผมก็ไม่ต่างจากพี่หรอกที่ต้องมาอยู่ไทยเขาก็ยังให้กำลังใจผมอยู่
อืม แล้วซุมื้อนี้มีบัตรประชาชนยังครับเนี่ย
หมายถึงไผครับ
หมายถึงเจ้าเหรอครับ
มีครับบัตรประชาชนแต่บัตรประชาชนไทยเลยครับ
โอ้โอเค
ว่าท่านมีบัตรประชาชนอ่อนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่พินนะครับผมผู้สนับสนุนโปรโมเตอร์หลัก มีลาบไก่มีทอดไข่ผัดกะเพราก็ตำบักหุ่งโอ้จวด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 ครับผมโอ้กินมาแล้ว สีเป็นตะเพชรครับผม
แต่แซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับเด้อ
นี่ น่า
มาเด้ออ่ะเด้อ
จวดครับจวด
แซ่บมันว่ะ
พินครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้ะ
กินข้าวกินข้าว
พี่พินเจ้าไม่ได้กินข้าวทั้งวันแล้ววันนี้ค่อยไม่เห็นเจ้ากินข้าวเลยเนี่ย
ตอนกลางวันส่วนมากสิกินกาแฟแล้วก็แล้วกินจุบกินจิบแต่ว่าอาหารหลักนี่คือสี่ทุ่มกินจนชินแล้ว บ่แม่นไว้หุ่นอ้วนขึ้นเด้นี่
อ๋อ
มามีเซมามีอ้วน
Not you.
แม่เว้าให้น้องก็บ่ได้เขาสิเว้าว่าเฮาบูลลี่เขามามีมีน
แซ่บครับผม จุ๊บ
ครับผมมื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศในร้านไปแล้วเนาะก็เห็นบรรยากาศเหตุการณ์เหตุงานเห็นหน้าตาพนักงานของร้านพี่พินเดี๋ยวมื้อนี้ก็ให้เราเฮ็ดงานเนาะเดี๋ยว
มากวนเพื่อนแล้วครับผม
กินข้าวอิ่มแล้วครับเดี๋ยวก็ติยุ่ยแล้วได้กินแล้วก็ไปครับ
ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
ขอขอบคุณหลายๆครับ
สำหรับอาหารมื้อนี้ครับผม
แล้วก็ คลิปหน้าเฮาสิไปหาไผเฮาสิไปเฮ็ดคอนเทนต์นี้หยังก็ฝากติดตามด้วยครับ
แนะนำมาได้นะครับผมอยากให้ไปเฮ็ดอีหยังขุดปูขุดปลาหาหอยจกหอยในแห่งโง่ถนัดเลยครับผม
ฝากติดตามนะครับกับบรรลัย Adventure WILDBOYZ GROUP
ไปหาตัดเลือกเอารูปดีๆกันแล้วกันเด้อ
See you again
Yeah.
เจอกันครับผม
โอเคจ้าโอ
ขอบคุณหลายๆครับผม
เจอกันครับ
เคโอเคโอเค
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวพ้อกันเดี๋ยวพ้อกัน
โอเคจ้าโอเคจ้าโชคดีโชคดีครับครับครับ
น้ำอยู่ใส่นอกบัดนี้อย่าลืมนะ โอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ